พ่อต้มเลยตัวเดียว
ไข่แสบขนาดได้เด้นั่น
กาถึงปลาดุก เศร้าเด้อครับพี่น้อง พี่น้องเศร้านี่ต้มเอียนนี่เด้อครับ ปิ้งเป็นตัว ไปครับบัด
สวัสดีค่ะ พี่น้องสุขสุขคนจ้า อันนี้มายามดางพ่อใหญ่
แม่นแล้วครับบาท นี่อ่ะ
โอ้ยามดางป้าติดปลาดุก
เบ็ดบ่ได้บ่ได้ปลาดุกแล้วบาดนี้อู้ ดุกธรรมชาติแบบนี้บาด นี่เนาะบาดไม่คาด มาเป็นตะต้มสมแซ่บเลยฮะ หักยังกันพี่น้องมันเจียวออกบ่ได้มันสิปักคน นี่ แม่นละบาด
ย้อนแสงนะพี่น้อง
ข้าหัวโจโล
เอ้ยเกือบมันบ่ได้กินอีก
นี่ มาแล้ว
ตัวปลาดุกงามเด้พี่น้อง
สวยงามสวยงาม
ไข่ตัวบ่ตาย
ว่าตายหรอกหลังปิวตายยากหรอกนอกจากปากกา <coughs> โอ้ไม่ว่าไม้หลี
ปากกา
หนึ่งกา
<laughs>
ตัวงามหมดเลยล่ะ ดอนสิบ่ได้ตัว อ๋อ
โอ้ย้อนแสงพี่น้อง
บุบบุบเพื่อนปลาหลังปลาตองมั้ง
ตายยังพ่อใหญ่นะ
จักมา
ปลาเข็งตาย
ไปขิงนี่กับปากกา ห้อยปลาดัวมาแหบจนว่าเจ็ดหมด
เออ ของไปทางอีกกันนะ ตางพ่อใหญ่
กานี่
ฮะ
กานี่วะ
ปากกาใหญ่
เออ
นี่มันสิได้ต้มอีหลีเที่ยนี่มื้อนี้พ่อใหญ่ ตาเนี่ยมันสิหลุด
อ๋อ
ปอดแม่ปากกาแม่ซ้ำปลานิลเอาโลด
มัน
ปลานิลหรือปากกาเดินพ่อใหญ่
ปากกาวะ
โอ้ โอ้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 
โอ้ตาย จะสิออกทางไหนบ่นี่เพิ่นมาของอยู่ซื่อ อืมเสียเสียสละดังตัวนี้
ตัวปากกาแม่ซ้ำปลานิ่นเอาโลด
นี่ มึงคนปรารถนาครับ
เอ้ย เพิ่นมาของจังใดบุญเนาะ ถึงข้าวสวยขี้หลาม
โอ้ย เอ๊ะ
เนี่ยออกยากซ้ำเด้น่ะโอ้
ปวด
ใครแต่บ่ตกน้ำอ่ะ
จักอยู่ว่ามันเสียเป็นยังสี่วะ
เอ้ยพี่น้องตัวปากกาพุ่นน่ะ ตัวใหญ่หนึ่ง
ว่าต้มเลยตัวเดียว
ไข่แสบขนาดเลยเด้นั่น
ปากกาถึงปลาดุกมันก็ได้กินตัว ต้ม
เอาเส้นนี้คือสิเป็นตะมานแท้พ่อใหญ่
จังหวะนี่ที่
คือยังเห็นอ่อนตอนแอนแตนแล้ว
เนี่ย
ตายบ่นั่น
บ่ ตาดำ โอ้มาสุด อย่างที่ดี ตกกินกัน เนี่ยเนี่ย ไปแล้วเนี่ย เนี่ยกระบอกยังดอกเลือดเดียวกัน
เฮ็ดหยังกินพ่อใหญ่ปัน
อันนี้สิต้มปลาดิครับอันนี้
ปลาถึกด่างเนาะพ่อใหญ่
ซ้ำนี่ละปลากระได
นี่จ้ะ
เอาปลาขาวก็มีอยู่คือบ่มาใส่น้ำว่าปลาขาวไหมแซ่บบ่ดิปลาขาวน่ะ
ปลาถึกด่าง ปลาขาวถ้าตากแห้งก็ได้พ่อใหญ่เฮาต้มสามตัวนี่พอ
ตัวกับตัวใหญ่อยู่วานปลานิ่นบ่แม่นครับปลากานี่มันตัวใหญ่เด้อบุนี่
โอ้ ปลากาใหญ่
กับปลาดุกนี่ละ ต้มเลยครับมื้อนี้
แกงส้มใส่บักสังเนาะพ่อใหญ่
ซ้ำนี้ก็เอาซ้ำนี้ เอาบักสังครับบ่ได้เอาบักขามมานำผมก็ได้ มาบักสังล้วนก็เอาบักสังละบาดนี้เริ่มล้นแล้วดิครับบาดนี้
สุกแล้วหอมแล้วหอมห่วยๆแล้ว
จังน้อยเกี่ยวเขานี่ เป็นดอกดิบาดนี้ เอาน้ำกับประทันนี่บาดนี้คนมาขึ้นจะว่าเหลี่ยมในต้นสัง โอ้ ตา
โอ้เดือดพอได้เลยพ่อใหญ่
เอา ใส่เข้าไปครับบาดนี้ เนี่ยเดี๋ยวก็ใส่ปิดไว้บัดนี้จะปลามาใส่ได้บัดนี้ ก็มันสูงนักขึ้น นี่ครับปลาดุกธรรมชาติบ้านเฮาก็ตัวบ่ใหญ่บ่นั่นอีหลีดอกตัวธรรมดานี่ล่ะ
โอ้
โอ้โอ้ เอาใส่ ไปมา หมอโป่งดง
สุกแล้วเนาะพ่อใหญ่บัด โอ้หม้อเดือดบุบๆเลยพ่อใหญ่
ถูกกันเด้อครับบัดนี้ ตอนนี้เราจะใส่ ปรุงเจียงกันเด้อครับบัดนี้นี่คือชูรสใส่เข้าไป นี่กินปลาสันกันพี่น้อง นี่เขาเอิ้นปลาสัน ปลาเขาก็ใส่เข้าไป นี่คือต้มเลยครับเหมือนต้มบ่มันออม บ่มันออมบ่มันแกง ใส่น้ำปลาเข้าไปแล้วเขาก็แม่นละบาด ใส่ผักกะเพราเข้าไป
จ้ะผักใส่นำกันซุแนวล่ะจ้ะ
มา
แป้งพ่อใหญ่ ปลากาเปียแล้ว <laughs>
คนบ่ได้ดิพี่น้องเอ้ยคนบ่ได้คนบ่ได้
ซิมซิมพ่อใหญ่ซิม
ปลาบ่คือกัน ปากกากับปากกาใครอยู่ดิ
ปลากาเพิ่นสุกเร็วเนาะพ่อใหญ่เปื่อยเร็ว
อ้าวยิ้มเลยบ่
หน้ามาทางพี่พ่อใหญ่
โอ้แซ่บแซ่บ
พ่อปอมครับผม
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีทุกทุกคนครับผม
หัว หัวตะหอดยามแรงพ่อปอมสวัสดีครับผม
มาเอากินข้าวแลงกับหยังมื้อนี้ไหม
<laughs> มื้อนี้พ่อปอมมันได้แนวกินหลายเฮ็ดแนวกินไว้ท่า
ครับ เฮ็ดสองอย่างเลยครับมื้อนี้
พอดีแม่ท้องเว้าสู่ฟังก็เลยมื้อนี้พี่น้องมื้ออื่นสิพากันเทครัว เทพื้น ก็เลยเนี่ยอยู่ได้อยู่แนวกิน
ครับ
ใส่พ่อนะอยู่แนวกิน
มันหยังน้อบาดนี่เนาะพี่น้องกินเป็นบ่เนาะครับบาดนี่
ปิ้งเอียนอีกแล้
ปิ้ง ผู้ละคนเอิ่นเอียนดิเออเออฮ้อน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 
ว มันฮ้อนฮ้อน
อันนี้คือคือปิ้งแห้งครับผมปิ้งตากแดด
อันนี้ปิ้งตากแดด
ครับอันนี้ปิ้งสดๆครับผมนี่
ปิ้งเป็นโต
ปิ้งเป็นตัว
ป๊า
ไปครับไป
โธ่พ่อไปไสล่ะ
กินกับตำบักหุ่งนี่แล้ว
ป๊า โธ่
เนี่ย
ครับผมไปพ่อมื้อเช้าไปใส่อันบังลั่นเป็นไดเนี่ย
นี่ดิ ครับพี่ใส่ส่ง
ครับ
พี่น้องเห็นบ่บุนี่ ไปเทียใส่อันนะครับเด้อไปเทียบ่เห็น
ครับผม ไปพี่น้องไปเบิ่ง เอียนน้ำพ่อปอม
เทเหนียวกันเห็นได้ครับเด้อ
ครับ
อู้ตาย
อิหยังล่ะ
หนักหนักหนักปลาไหลวะ หนักเย็น นี่ครับ หมูเศร้าอีกเด้อครับนี่พี่น้อง
ป๊าดพี่น้องเศร้าเดียว พ่อล็อกนิ้วบักงี้ๆขึ้นไม่เบิ่งกันน่ะ
ผม
ป๊าดโทพ่อล็อกสองมือ
นี่ครับมันบ่อยู่ครับผม
บ่นิ้วนิ้วบ่อยู่ง่ายๆเด้
บ่
ล็อกนิ้วล็อกนิ้ว
เดี๋ยวครับ
ปื
โอ้หลุดเลยครับบัดนี้
๊ดโธ่
เดี๋ยว
มีแต่บักน้องๆ
กำพอดีเลย
อนาคอนดา
ครับ
พี่น้อง
กำลังดีครับผม
ฮะ พี่น้อง นี่ล่ะฝีมือพ่อปอม
นี่หากินแบบ
ครับ
ธรรมชาติเลยครับพี่น้องผมเคยไปขอซื้อเขาเจ้าแล้วเขาเจ้าว่าตัวรุ่นนี้สามร้อยห้าสิบกิโลหนึ่ง
เห็น นี่ล่ะหากินแบบบ้านๆพี่น้อง้
โอ
เบิ่งแน่พี่พี่น้องพ่อปอมเพิ่นหาอยู่หากินป้าเถอะ พี่น้องก็อดใจไว้เด้อถ้าผู้ใดอยากอะวิทย์ให้มันสถานการณ์ช่วงนี้นี่คลายตัวจักหน่อย
ครับ แม่นครับผม
อ่ะจังมาอยู่มากินน้ำกัน แม่ครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ
แม่ได้ต้มหยังกิน
ต้มปลา
ปลาอิหยัง
ปลา ปลาดุกปลาคอแล้วก็ปลานั่นไหมปลาปลากาตัวบักใหญ่หนึ่งดินึกว่าปลานิ่นถือกด่างมื้อเช้านี่
เออนี่ ปลาก้า ครับ
พุ่นน่ะ ตัวปลากา
พอดีตนมากินข้าวแลงนำพ่อปอแม่ท่อง
แม่น หางบ่มีหมู่กินข้าว
เออเออ
จ้าแนวกินแล้วเนาะต้นมัน
<laughs> แนวอยู่แนวกินแล้วแหละครับพ่อพี่น้อง
ออกมาท่มพอดีต้นออกมาท่มพอดีจ้ะ
ต้มพอดีครับตำนี่ตำบักหุ่งอันนี้ตำบักหุ่งฝีมือแม่ทอง
ครับผม
อันนี้ต้มปลาจ้ะ
<laughs> ต้มปลากา
ปลากา
ปลากาครับผม
กับปลาปลาดุกพ่อ
ปลาดุกนี่นี่คือปลากาครับผม
ต้ต้ม
ตัวใหญ่ค่ะ
เนี่ยครับ
อันนี้
ซิมมึงเนี่ย
อันนี้ปิ้งปลาไหลต้น
ต้นปลาไหลเนาะแม่เนาะเนาะเป็นไง
น่ากินหลายอย่างจ้ะมัน อันนั้นก็สมผักจ้ะ
กินข้าวเด้อครับ ไป ก่อนจะกินข้าวเขาก็ ใส่น้ำเต้าหวยจังบาดกัน
พ่อก็ได้กินน้ำซ่าเดี๋ยวนะ <laughs> เป็นไงก็ได้กินน้ำซ่า
กินน้ำซ่ายังมุงดีปะนะ
โอ้
อืม เขากินน้ำยาแล้ว
น้ำยานี่สูบฉีดยังกวน
บ่
<laughs> พี่น้องครับ
ใส่น้ำซ่ากันมันนี่
พ่อปอมพักจังหน่อย อ่าเดี๋ยวเก่าบ่
โอ้
คือเก่าพี่น้อง
ดีคือเก่าล่ะครับ
โกกแค่บาทกันนะพ่อ
โอ้ย
โกกสุดโกกแค่บาทกันนะ
สมกก นี่ละมันคักกับพี่น้องไอ้ต้มสมเด้อครับมันเนี่ย
อืม
โอ้ย
ครับพี่น้องเขากินน้ำด้วยกันครับ
ต้นเคยกินแต่ปลาดุกเลี้ยงเนาะ
ครับผม
มื้อนี้ให้กินปลาดุกบ่เลี้ยงนะครับมื้อนี้
อืมพ่อ อืม
อ๋อครับผม
น้ำกันพ่อน้ำกัน
ทางนี้เห็นแม่ท้องเด้อ
อืม
เอา
เอาใส่ค่ะเออ
จานมันไปใส่ละมัน
อืมน้ำกันนะละตุ้ยน้ำกันตุ้ยน้ำกัน
อ๋อ
อืม
อ๋อ เปิดกันเลย
ตุ้ยน้ำกันได้พ่อนี่เลย
งั้น เห็ดดังหัวก็แล้วไปล่องเบิ่งปลาดูตำขาดเบิดมันก็ป้องหลุมหัวน่ะ ปลาดูตรงนี้มาโผล่มาเกินแต่
พ่อสมพักมาพ่อ
คักเด้นี่
อืม
ส้มผักกับตำบักหุ่งซั้นเดะแม่ว่าน่ะ
สมผักนี่ก็
โอ้ยบ่ทันได้กินข้าวหรอกผม
ปลูกอยู่หัวอยู่สวนจะเฝ้ากินเด้อ จะเฝ้ากินข้าวเด้อมันสิอิ่ม
<laughs>
อย่า
เออ
ก่อนนี่ครับ
ฟ้าวกินข้าวสิกินแนวกินบ่ได้หลาย
เนาะครับเนาะอืม
เนี่ย
เสียดาย
สมผักครับ
เออพ่อพ่อพี่พ่อเฮ็ดเองบ่ครับผม
แม่คั้น
ผมแม่ครับแม่ครับ
ปลูกไว้ อั่น มันต้นบ่ทันได้ใหญ่มัน มันบ่มักหน้าฝนแหม
พี่น้อง
มันสิมักหน้าหนาว
อืม โอ้แซ่บแซ่บพอดี
ผักกาดบ่แซ่บนี่คั้นส้มบ่แซ่บเด้อ
อืม ครับผม อืม โอ้พ่อ ดึกเข้าไปพ่อ
บักฮุ่ง ก็อยู่หัวอยู่สวนนี่ล่ะหุ่งก็ได้
พ่อมัก พ่อมักกันนี่
หางตัวนี้
หางไหมพ่อมักไหม
กินเลย
หางสนไหม อืมพี่น้อง
ก็เห็นลุยใส่แต่หางสวนแท้ว่าติ
ครับผม
อืม
อืมมึงนี่ เอา กินข้าวด้วยพี่น้อง โอ้
เพราะว่า
ย
เราบ่ได้ซื้อได้ขายหยังดอก
พอปวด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 
คักเนาะ
ครับ นี่แหละพี่น้องมีตั้งแต่ แต่ว่าอาหารพื้นบ้านทั้ง
ซื้อแต่บักเขือเคีย
ปลา
<laughs> ซื้อซื้อซื้อแต่บักเขือเคีย ปลูกไว้มันบ่ทันได้เป็นมันบ่มักหน้าฝน
ผักอีหยังบ่มักบ่มักจังแนวได้แม่หน้าฝนแม่
เนาะ
ครับ
มันหึมโพด
อืม บ่แม่นว่าผักทุกชนิดนี่ มักน้ำเด้
สิมักหน้าหนาว
อืม
หน้าหนาวหมอกแห้งๆนี่แม่นโลด
มักน้ำมักน้ำเฮาหดผักนี่
อืม
อืมแต่ว่าหญ้านี่ มัก อ่ามักฝนขนาด
แม่น
พ่ออวบอัน นี่หางสวนเนาะ
ต้นก็บ่กินแล้วพ่อได้กินซุมื้อ
โอ้ยกินด้วยกันเนี่ย
อันหนึ่งอันหนึ่งแดดเดียวเด้
ครับเห็นอยู่
อืมอันหนึ่งสดอันหนึ่งแดดเดียว
เทิงตัวเทิงเทิงตัวเทิงแดดเดียวพี่น้อง
อืม
อืมเดี๋ยวแม่ต้องบ่กินน้ำ
บ่กิน
อืม
<laughs>
อืม เด้อครับเด้อ อาจารย์เอ้ย ครับ
คนทุกคนเด้อ
อืม
ผู้ชายมันทน เราเอ้ยเมื่ออ้วนเฮากลับมาแล้วครับเด้อ
มาเด้ออาจารย์เอ้ยคันอยากมื้ออื่นน่ะ
อืมพี่น้องบ้านเฮาสู่ผู้สู่คน พอดีมื้ออื่นพ่อปอมแม่ท้องเพิ่นสิ เทพื้นเทครัวไปท่าเห็นแนวอยู่แนวกินหาเทื่อพี่น้องมาเดี๋ยวมันเป็นสัดเป็นส่วนพี่น้อง พอดีละผมมื้ออื่นก็สิมาเล่นน้ำ
ครับ
มาเล่นน้ำปูนเป็นพี่น้อง <laughs> ตามมากินข้าวปลาพี่น้อง
อืมโอ้ปลาไหลนี่ขึ้นได้กินกับแซ่บเนาะปลาไหลเนาะ
ครับผม
อยากเว้ย ยอดเนื้อ
อืม
คือหมายอดปลาคือปลาไหลดีมันดีตัวเนาะ
เฮาเฮาเฮาก็ลองมึงจะเป็นจักมือซะเป็นหยังไงเนาะ
ยอดหมาเนาะ
แม่น <laughs>
เขาว่าอยู่
เพิ่นนี่แหม อา
พ่อจัดเองให้เบิ่งแหน่พะนะ
<laughs>
โอ้ยหาแนว <laughs> ติก็ จัดเองให้เบิ่งแหน่รับรองว่าพ่อได้ สิบล้าน
เออ ก็หาเว้าไปเนาะหมู่เจ้าก็ได้เนาะ
ที่แรกอ่ะมันมีหยังน้อเองเลยมาคิดพ้อ
อืม อืม
หาแนวให้ละน้อ
มันก็ว่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อืม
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 ปลาไหลนี่บ่มีก้างเด้
ครับผม มันเป็นกระดูกเนาะพ่อเนาะ
มันเป็นกระดูก
โอ้ตำบักหุ่งแม่ทองก็แซ่บว่ะพี่น้อง
แซ่บบ่ยองให้นะ
แซ่บแซ่บแม่ผมมักรสนี่ไหม มักหมานพิลินจักหน่อยผมมัก
บ่ใส่แม่บ่ได้ใส่น้ำตาลเด้อ
มัน อาซูยิเน่ปลาแดก ปลาแดกรสนี่ไหมแม่
คนคนก็มัก ปนเขียดหมูกับสมผักไปซั่นดิ
ครับ
แต่ว่าฝนบ่ตกบ่ได้นะครับเขียดหมูแช่แช่ว่าแต่เห็นแสงไฟจำลงน้ำ
เจ็ดโมงมันก็แกะแล้วเราพ่อแต่เก่าก็ได้
แก่ดิ มันแช่ขนาดนี้
<laughs> เออ อืมพ่อ
บักฮุ่งก็ปิดออกแล้วก็มาฝานไว้แม่
เนาะสดๆมีแต่แนวแซ่บๆพี่น้อง
เพียพี่น้อง
อืม
ต้นมักทางหัวบ่ได้มักทางหางสวน
ขอบคุณครับผม อืมอืมพี่น้อง
นำลงไปครับ จานเอ้ยมากินหลามอะไรเด้อจานมือบ่ทันหลามนะครับปิ้งมือ
แซ่บกูแนวแล้วพอเนาะ
คักว่ะ
ครับ เอาเอา
กินเด้อครับ อันนี้คือแดดเดียวครับ
อืม ครับผมอันนี้ก็แดดเดียวกันครับผม
ครับ
อืม
แม่ว่าปิ้งหมูแดดเดียวมันหอมกลิ่น
กินเข้าไป
หอม
มันหอม
หอม มันได้ความแหมความ รสชาติของเนื้อที่มันตากไว้แดดนำ
เมียน
อืม โอ้พ่อมืดคำข่อยมา
โอ้กันมืดมันก็เป็นสิแหละครับกันมืดนะ
<laughs>
คันมือทับ
โอ้กับข้าวกับน้ำก็เกือบปัดพี่น้อง
คันมือคำโลดพะนะว่า
อุ้ย
ก็เป็นสิแหละครับ
เป็นมืดนี่มิดเลยเนาะ
การอยู่กันกินหาแบบตรงในตรงหน้าบ้านเฮา
ครับครับครับ
มีปลาไหลเนี่ยปลา
ครับ
กาเนี่ย
วันนี้ก็มากินข้าวกับ
ปลาคอเนี่ยปลาดุกเนี่ยทั้งนั้นแหละครับ
พ่อปอแม่ท้องก็กินทั่วไปจังซี่ล่ะพี่น้อง
ครับ นี่ก็
ฝากพี่ฝากน้องเฮาพี่น้อง
ลูก เพิ่นก็ออกมา
พ่อ
ต้นก็ออกมากินข้าวกินน้ำน้ำพอเด้อครับวันนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อครับ
ครับ ครับ
ผู้เจ้ากดไลค์กดแชร์หรือว่าผู้เจ้ากดติดตามก็ขอให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับมีโอกาสหน้าฟ้าดีก็ จงมาเยี่ยมมาเยียนกินข้าวกินน้ำน้ำกันเด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็
กล่าวส
คำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ